เจอพิษศัลยกรรมเล่นงานไม่จบไม่สิ้นค่ะนักร้องลูกทุ่งสาวดาวมยุรี ล่าสุดก็เกิดแผลติดเชื้อบนใบหน้า เพราะซิลิโคนที่ให้หมอกระเป๋าฉีดเข้าที่หน้าผากเมื่อ 20 ปีก่อนทำพิษ ไหลลงมาที่เปลือกตาด้านขวาทำให้เปลือกตาบวมและตกลงมาผิดปกติ
ก็ยังไม่หมดโดยเฉพาะบริเวณคางเนี่ยมันเป็นอะไรที่ออกลำบากเพราะว่ามันมีเส้นปลายประสาทถ้า หมอไม่ชำนาญจริงๆเนี่ย จะทำไม่ได้นะคะ
สิ่งที่ยังค้างคาอยู่ที่ผ่าตัดมาแล้วผ่าตัดเล่าแก้ไขแล้วแก้ไขอีกก็คือคางช่วงข้างๆอาจจะยังไม่เรียบไม่เสมอกันแล้วเสร็จแล้วก็มาที่ตาขวาผ่าตัดแก้ไขมา 3-4 ครั้งมันมีซิลิโคนมันไหลลงมานะคะดาวผ่าตัดกับ คุณหมอท่านหนึ่งเอาออกไม่หมดก็เลย ตัดสินใจมาทำที่ ABL ให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่ ABL เนี่ยดูแลให้ทั้งหมดแล้วเอาไขมันด้านข้างมาใส่คางตรงนี้เอาเพจออกเป็นคางจริงตอนนี้เป็นคางของเราจริงๆ พอใจกับรูปหน้าพอใจกับรูปตาพอใจกับศัลยกรรมที่ ABL ดูแลให้เราภูมิใจแล้วก็ดีใจค่ะอยากจะฝากเตือนนะคะหลายๆท่านหลายๆคนที่อยากจะทำศัลยกรรมศัลยกรรมเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เลวร้ายเสมอไปแต่ว่าก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องเลือกแล้วก็คิดก่อนทำดีกว่าก็เลือกคลินิกหรือโรงพยาบาลที่เรามั่นใจแล้วว่าเราทำแล้วเนี่ยไม่เกิดสิ่งที่ตามมามาที่ ABL Clinic เลยค่ะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาให้คำแนะนำฟรีทุกวัน LINE แอดเข้ามาหรือว่าตามเพจของ ABL Clinic IG ดาวก็ได้ค่ะดาวยินดีที่จะให้ความรู้แนะนำทุกคนได้ค่ะ